ไม่ว่าจะเป็น 2520 นะครับ แบบนี้นะครับ หรือ 2522 นะครับ แบบนี้นะครับ เหรียญละ 30 บาทนะครับ ถ้าผ่านใช้นะครับ ติดขายออกนะครับ เหรียญละ 30 บาทนะครับ ของแท้ผ่านกาลเวลาจริงนะครับ ผ่านมาแล้วก็ 40 กว่าปีนะครับ ผ่านมาแล้วก็ 40 กว่าปีนะครับ เหรียญละ 30 บาทนะครับ ตอนนี้ก็คือพร้อมจัดส่งแล้วนะครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณธนวัฒน์นะครับ จากนะครับ บ่อทองชลบุรีนะครับ โอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดไปแล้วนะครับ เหรียญละ 30 เหรียญละ 30 นะครับ ตอนนี้ก็คือจัดส่งครับ เดี๋ยวซองป๊อกแป๊กอยู่ไหนนะครับ ซองแดง <laughs> ใส่ซองแดงก่อนเลยนะครับ 1 เหรียญนะครับ 2 เหรียญนะครับ เป็นเงินเนี่ย 60 บาทนะครับ พร้อมเดินทางแล้วนะครับ เพื่อนๆ พร้อมเดินทางแล้ว เพื่อนๆสนใจก็ใต้คลิปกันมาได้เลยนะครับ สนใจก็ใต้คลิปกันมาได้เลยนะครับ ทักมาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ตี๋ใส่ไปแล้วนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวย่อกลับมาที่นี้ก่อน อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ พร้อมเดินทางนะครับ พร้อมเดินทาง เหรียญละ 30 บาทนะครับ เพื่อนๆ ใครจะว่าเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ มาซื้อตี๋ได้เลยนะครับ เหรียญละ 30 บาทนะครับ พร้อมเดินทางครับผม แปะใบคอนแป๊บนึงนะครับ สำเร็จนะครับ ที่เหลือก็แปะใบคอนนะครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เก็บเงินปลายทางค่าส่ง 100 นะครับ โอนก่อนค่าขนส่งจะอยู่ที่ 59 นะครับ ของเพื่อนๆนะครับ โอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าจัดส่งจึงอยู่ที่นะครับ 59 บาทเท่านั้นเองนะครับ แปะใบคอนก็ถือว่าสำเร็จนะครับ รอขนส่งมารับนะครับ โอเคครับ แปะใบคอนนะครับ เรียบร้อยครับ แปะใบคอนเสร็จแล้วครับ